วันนี้โอมาลงพื้นที่ห่างไกลจากบ้านโอตั้ง 300 กว่าโลนะคะ จุดประสงค์เดียวเลยนะคะ วันนี้พาทีมงานลงพื้นที่อีกประมาณ 10 กว่าชีวิตนะคะ จุดประสงค์ของเรานั่นก็คือที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เจ้าของเองนะคะกำลังจะถูกยึด มาค่ะทุกคนวันนี้มาพร้อมกับความเร่งรีบนะคะ ทุกคนวันนี้โอมาลงพื้นที่ห่างไกลจากบ้านโอตั้ง 300 กว่าโลนะคะ จุดประสงค์เดียวเลยนะคะ วันนี้พาทีมงานลงพื้นที่อีกประมาณ 10 กว่าชีวิตนะคะ จุดประสงค์ของเรานั่นก็คือที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เจ้าของเองนะคะกำลังจะถูกยึด ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันช่วย เจ้าของคงเสียใจแน่นอนนะคะ ในขณะที่เราคุยกับเจ้าของหรือว่าเราได้ฟังน้ำเสียงที่เจ้าของนั้นพูดคุยกับเราเนี่ยเรารู้สึกว่างานนี้เราช่วยหรือไม่ช่วยนะคะ ถ้าไม่ช่วยเนี่ยเจ้าของต้องร้องไห้หนักกว่านี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เหลือเพียงเวลา 2 เดือนเท่านั้นจบแล้วนะคะ จบแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าของตัดสินใจเลย จากราคาที่มีคนมาขอซื้อถึง 12 ล้านบาทณวันนี้ไม่แล้วค่ะ ไม่แล้วนะคะ ใครที่สนใจซื้อที่ดินทั้งหมดที่โอจะพาชมในวันนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งตรงนี้เป็นเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือ 17 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวา พื้นที่กว้างใหญ่มากๆเลย ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้ากว้างติดถนนประมาณ 80 เมตร และความลึกจากด้านหน้าไปถึงท้ายที่นะคะ ประมาณ 300 เมตร 260-300 เมตรนะคะ ทั้งหมดนี้เนื้อที่ 17 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวา มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ เป็นรีสอร์ท เป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านคาเฟ่นะคะ เต็มไปหมดเลย สิ่งสำคัญคือตรงนี้นะคะ วิวสวยมากๆนะคะ วิวสวยที่สุดเลย ในราคาที่เราต้องการขายนะวันนี้ ทุกคนจะว้าวมากๆ ห้ามช้านะ หยุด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 ตรงนี้ก่อน หยุดก่อนนะคะ เราจะไม่ไปจากตรงนี้แน่นอน สิ่งปลูกสร้างแรกที่เราจะพาชมนะคะ จริงๆ แล้ววันนี้โอพาทีมงานมาประมาณนะคะ 10 กว่าชีวิตเพื่อลงพื้นที่ช่วยเหลือที่ดินแปลงนี้แบบจริงจังนะคะ ในราคาตกแค่ตารางวาละ 1,145 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราจะคิดราคาเป็นต่อไร่นะเฉลี่ยออกมาแล้วในราคานะคะไร่ละ 400,000 อันนี้ไม่ใช่4นะ1 450,000นะคะ 7,700 บาทเท่านั้นเองโดยประมาณนะคะ สิ่งปลูกสร้างมีอะไรบ้างเริ่มแรกเลยคือมีบ้านหลังใหญ่1หลังข้างในมี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ2ห้องโถงนะคะ แล้วก็จะมี2เทอร์เรสระเบียงฝั่งนี้จะเป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหาร มีโรงจอดรถสามารถจอดรถได้ตั้ง4คันนะคะ แต่พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะจอดรถได้เป็น10เป็นร้อยคันเลยก็ได้นะคะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ ใครที่คิดว่ามีกำลังทรัพย์พอรีบมาจับจองไว้เลยนะคะ เจ้าของเหลือเวลาแค่ 2 เดือนนะ คือ deadline จุดตายแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกันวันนี้ถือว่าจบนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็คือจะเป็นฝั่งที่ลงจอดรถนะคะทำร้านอาหาร มีห้องน้ำมีศาลาตามจุดต่างๆ สิ่งปลูกสร้างเยอะมากๆเลยทุกคน วันนี้โอต้องเร่งรีบทำคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเห็นนะคะ ในคลิปของโอวันนี้ว่าที่ดินแปลงนี้กำลังนะคะจะหลุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันนะคะ ใครที่มีกำลังรีบมาเลย ฝั่งนี้นะคะจะเป็นบ้านพักคนงาน ซึ่งจะเป็นบ้านถือว่าหลังใหญ่มากเลยนะ2ห้องใหญ่ๆเลยนะคะ มีอยู่2ห้องยังไม่พอนะยังมีอีกสิ่งปลูกสร้างก็คือจะเป็นรีสอร์ทนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเดี๋ยวจะพาวนไปอีก4หลังด้วยกันทั้งหมดนี้ยกให้ไปเลยในราคาเพียงแค่ 7,900,000 บาท รวมค่าโอนรวมภาษี รวมให้ทุกอย่างเลยนะคะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆแล้วนะ เฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาละ 1,145 บาทเองนะคะไร่หนึ่งก็ 450,000 บาท ซื้อไว้เหอะค่ะ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาแค่นี้กับวิวที่เรามองเห็นบอกได้คำเดียวว่ามันคุ้มค่ามากๆเลย และสิ่งสำคัญคือที่เนี่ยเจ้าของจัดสรรแบ่งสัดแบ่งส่วนนะคะ ปลูกต้นไม้ทำรีสอร์ทไว้แบบน่าอยู่มากๆแล้ว คือเราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะ ฝั่งนี้จะมีต้นนะคะ เขาเรียกอะไรลำไยลำไยเยอะมากเลยนะ พร้อมเก็บผลผลิตทุกต้น ที่นี่มีต้นไม้อะไรบ้าง ปลูกไว้ตามจุดต่างๆ เท่าที่โอเห็นแล้ว ที่พูดได้เนาะ จะมีพูดได้คือจำได้จำชื่อของมันได้ มีมะพร้าวมะม่วงนะคะ มีลำไย แล้วก็มีผลไม้อื่นๆ อีกมากมายที่อยู่ในนี้นะคะ รวมถึงไม้ป่า มีสะเดา มีไม้สักนะคะ ไม่รู้ว่าไม้สักอยู่ในที่เราไหม แต่ก็เห็นว่ามีต้นไม้สักอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมมีสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ค่ะทุกคน บ้านพักตากอากาศ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ให้เช่าได้รายวันนะ วันหนึ่งก็ประมาณ 500-800 บาท แต่ว่าถ้ารายเดือนนะคะ ก็จะให้เช่าอยู่ประมาณนะคะ เดือนละ 3,000 3,500 4,000 ก็แล้วแต่ฤดูกาลนะคะ แต่ว่าบ้านพักทั้งหมดตรงนี้เป็นบ้านคอนกรีตนะ ถ้าเราสร้างจริงๆ หลังนึงก็อยู่ประมาณ 8-9 แสนเลยนะคะ หรือเกือบๆล้านเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ห้องพักที่สามารถเข้าไปดูได้พักได้ แต่จริงๆแล้วนะคะเจ้าของบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาพักอยู่เพิ่งจะออกไปนะคะเนี่ยทั้งหมดนี้ให้เห็นวิวก่อน วิวสวยไหมฝั่งนี้ วิวเขาชัดๆอยู่ข้างๆที่ดินของเราเลยนะคะ และอันนี้คือเป็นมุมของบ้านไม่ต้องหลบก็ได้นะคะ ทุกคนนั่งอยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆได้เลยกล้องแพลนไปได้เลยนี่คือทีมงาน madamoh นะคะ ทุกคนคือพร้อมใจกันลงพื้นที่ช่วยเหลือนะคะ โอเองนะคะ ไปขอร้องทุกคนให้มาช่วยหน่อยนะคะเจ้าของไม่ไหวแล้วนะคะกำลังจะจมน้ำนะคะ จุดประสงค์เดียวทุกคนใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลย ลงพื้นที่ช่วยเหลือเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าหากวันนี้เราโดนยึดไปเนี่ยเท่ากับว่าศูนย์เปล่าและไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่วันนี้ถ้าทุกคนรวมใจกันแล้วลงพื้นที่ช่วยได้ประสบความสำเร็จในตามที่เจ้าของนั้นหวังอย่างน้อยๆเราก็รู้สึกดีนะคะ แล้วก็ได้บุญไปด้วยนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ทุกคนจะมีศาลา ที่พักนะคะเป็นช่วงๆไม่มีหลิงหุยนะคะ <laughs> ที่นี่นะคะที่โอเดินอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วภายในสวนเนื้อที่ 17 ไร่ 1 งาน 4 ตารางวาเนี่ยเราสามารถขับรถถึงที่ดินเลยนะคะรูปแปลงสวยมากๆหน้ากว้างติดถนนประมาณ 80 กว่าเมตรเนี่ยด้านหน้าทำเป็นรั้วคอนกรีตไว้ส่วนด้านข้างเนี่ย ไม่ได้ทำรั้วไว้ก็จริงแต่ว่าจะมีแนวเขตขอบเขตนะคะบ้านพักแบบนี้นะคะทั้งหมดเลยมีอยู่4หลังด้วยกันนะคะข้างในก็คือจะเป็นห้องนอนนะคะอารมณ์เหมือนรีสอร์ทเนาะมีห้องน้ำมีห้องนอนมีเฟอร์นิเจอร์นะคะที่นอนนะคะสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยตรงกลางนะคะลักษณะคือทำเป็นบ่อน้ำไว้นะคะแต่หน้าแล้งเนี่ยคือจะแห้งส่วนหน้าฝนก็คือน้ำจะเต็มแล้วก็จะมีน้ำตกข้างๆเจ้าของทำไว้เพื่อแบบเวลา หน้าน้ำมีน้ำเยอะๆก็ปล่อยน้ำตกลงมาด้วยก็ได้อารมณ์เป็นธรรมชาติมีบ้านหลังใหญ่ตรงกลางนะคะจริงๆแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยคือถูกต้องมากๆเลยนะหลายๆคนมีความต้องการประมาณนี้คือมีภูเขามีน้ำนะคะแล้วก็มีบ้านล้อมที่ใครที่ซื้ออยู่ตรงนี้หรือว่าซื้อเพื่อเก็งกำไรในราคาแค่ 7,900,000 บาทหรือตารางวาละ 1,145 บาทเนี่ยคือสามารถที่จะเก็งกำไรได้ไม่ว่าเราจะซื้อแล้วเพื่อจะทำรีสอร์ททำเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศต่อหรือว่าเราจะทำเป็นโครงการจัดสรรเป็นหมู่บ้านนะคะก็สามารถทำได้ที่ดินแถวนี้ทุกคนค่ะ1ไร่ติดถนนนะคะคอนกรีตเนี่ย1 ล้านอัพหมดเลยนะแต่แปลงนี้คือยอมแล้วยอมจำนนที่จะให้ทุกคน มาซื้อในราคาที่แค่พอมีเหลือแล้วก็อยู่ได้เท่านั้นเองนะคะเจ้าของเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะเจอพวกเราแล้วเขาดีใจมากๆนะคะคือเราตั้งใจนะคะที่จะมาลงพื้นที่ช่วยจริงๆแล้วก็หาทีมงานนะคะรวบรวมขอร้องทุกคนนะคะเรามาช่วยกันนะคะเจ้าของเดือดร้อนจริงๆก็เลยอ่ะทุกคนเนี่ยตอนนี้คือในหน้าเต็มพื้นที่17 ไร่ตรงนี้เลยโดยโอนะคะแล้วก็จะมีพี่พลนะคะพี่พลก็จะร่วมกัน2คนแล้วก็ชักชวนกันนะคะหาเพื่อนๆมาร่วมกันต่างคนก็ต่างมีลูกค้าเป็นของตัวเองก็มาช่วยกันไลฟ์สดมาช่วยกันขายหวังว่าบ้านหลังนี้หรือว่าที่ดินแปลงนี้จะสำเร็จคงไม่นานนะคะก็เหลือเวลาแค่2 เดือนนะคะใครคิดว่าพอจะเป็นไปได้หรือว่าอยากจะต่อรองราคาเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือทุกคนเข้ามาคุยได้นะคะเจ้าของก็พร้อมที่จะเทให้เลยนะคะในราคานี้คือจริงๆก็ตามที่เป็นหนี้คือไม่เหลืออยู่แล้วนะคะแต่ก็ จะได้ไม่ต้องเสียเครดิตนะคะแล้วก็อาจจะมีเหลือนิดๆหน่อยๆก็คือจะได้ ไปสร้างบ้านกระต๊อบอยู่ได้นะคะเอาอย่างนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาชมเป็นภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เห็นสภาพบรรยากาศรวมๆของที่ดินแปลงนี้จุดไหนเป็นอะไรมีอะไรบ้างดีไหมคะถ้าดีไปพร้อมกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมนะคะเป็นภาพมุมสูงเรียบร้อยแล้ว เริ่มตั้งแต่ถนนด้านหน้าเลยนะ นี่คือถนนนะคะวังไทรติ่งนะคะ ซึ่งที่ดินของเราจะติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ สังเกตนะที่ดินของเราแนวเขตด้านหน้า ก็คือตามกำแพงรั้วคอนกรีตตรงนี้เลยนะคะ และระหว่างถนนถึงคอนกรีตระหว่างถนนถึงรั้วคอนกรีตนะคะ ซึ่งจะเป็นที่เว้นว่างนะคะ แต่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าคือเป็นที่งอกที่เกินนะคะ ที่ส่วนเกินนี่มีเพื่อนบ้านนะคะล้อมรอบอยู่ในชุมชนเลยนะ ตรงนี้ ที่สำคัญคือมองเห็นวิวเขาชัดๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปจุดอื่นเดี๋ยวจะแวะนะคะ ให้ดูชุมชนก่อนนี่เลยค่ะ ตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านเยอะนะคะ ใกล้ร้านค้าร้านสะดวกซื้อใกล้ตลาดนะคะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ชาวบ้านแถวนี้ทำอาชีพสวนเกษตรกันนะคะ นี่คือเพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา นี่เลย ยิ่งสูงเราก็จะยิ่งมองเห็นนะคะ ชุมชนที่กว้างขึ้น เดี๋ยวค่อยๆพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ที่ดินของเราติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็คือที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดีนะคะ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลคือพื้นที่แถวนี้สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณนะคะ 60 เมตรนะคะ นี่ส่วนพื้นที่นะคะ ลักษณะรูปแปลงคือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านหน้ากว้างประมาณ 80 เมตร ความลึก 2 ฝั่งไม่เท่ากันนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือของที่ดินนะคะ ลึกประมาณ 290 เมตร ส่วนด้านขวามือของที่ดินลึกประมาณนะคะ 360 เมตร ก็คือเนี่ยค่ะ ยิงตรงไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ถือว่ารูปแปลงสวยมากๆ ด้านหน้านะคะ ก็คือที่โอแพลงกล้องไปตรงนี้นะคะ จะเป็นติดถนนคอนกรีตนะคะ ส่วนด้านหลังก็ติดถนนติดคลองนะคะ นี่ข้างในมีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างนะคะนี่จริงๆแล้วตรงนี้นะคะทำเป็นรีสอร์ทไว้ แต่ด้วยตอนนี้เจ้าของเองนะคะ มีความจำเป็นเร่งด่วนมากๆนะคะ เลยตัดสินใจที่จะขายในราคาที่ถูกๆเลยนะคะ จากสมัยก่อนนะคะ มีคนขอซื้อ 12 ล้าน ไม่ขายเพราะว่ามองว่าที่ดินของเราเนี่ยมีค่ามากๆนะคะ แต่ด้วยตอนนี้อย่าว่าเลยค่ะ7.9 ล้านก็ขายแล้วนะคะ คือขายราคาแบบขาดทุนขายทิ้งขายขว้างเลยนะคะ ลักษณะรูปแปลงแบบนี้ข้างในมีสิ่งปลูกสร้างเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยเนาะ รูปแปลงตรงนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเจ้าของได้มีการวางผังไว้ เดี๋ยวจะพาชมนะคะ เริ่มตั้งแต่ ด้านหน้าเลยนะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้หรือว่าลูกศรชี้อยู่นะคะ จะเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์บวบ ก็คือจะปลูกพืชผักนะคะ ตามฤดูกาลต่างๆเรื่อยๆนะคะ หมุนเวียนกันไปนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกน่าจะเป็นถั่วนะคะ ที่นี่เป็นรีสอร์ทเป็นบ้านสวนนะคะ เจ้าของเอาไว้ ให้คนเข้ามาพักนะคะ เป็นรายวันแล้วก็รายเดือน แล้วก็รวมถึงจะมีคาเฟ่เล็กๆนะคะ ปลูกอยู่ด้านในเพื่อแบบมีรายได้นะคะ เข้าทุกวัน แต่ตอนนี้รอไม่ไหวนะคะ ต่อไปนะคะจากพื้นที่ด้านหน้า พื้นที่ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยจะกว้างประมาณ 80 เมตรนะคะ ตรงช่วงกลางๆก็เหมือนกัน เราจะวัดจากตรงด้าน ขวาสุดมาซ้ายสุดตรงนี้นะคะ ตรงต้นมะพร้าวประมาณกว้าง 80 เมตร ส่วนตรงกลางสิ่งปลูกสร้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ ตรงที่เป็นหลังคาขาวๆตรงนี้จะเป็นบ้านพักพนักงานนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องใหญ่มากเลยมีอยู่ 2 ห้องนะคะ เราจะทำเป็นห้องอาหารคาเฟ่หรือจะทำเป็นรีสอร์ทจะทำเป็นห้องเช่าห้องแถวสามารถดัดแปลงได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถที่สามารถจอดรถได้ หรือจะทำเป็น โรงเรือนอาคารอเนกประสงค์เนี่ยแบ่งไว้ทั้งหมดเป็น 4 ห้องด้วยกัน ถ้าเราจะทำเป็นห้องพักก็แบ่งได้เลย 4 ห้อง จะทำเป็นห้องจอดรถนะคะ ก็สามารถจอดได้ 4 คัน ส่วนด้านหน้าของอาคารสีขาวหลังคาสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ เป็นร้านกาแฟก็จะมีเปิดบริการทุกวันนะคะ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะรู้จักอยู่นะคะ ต่อมาคือเป็นหลังคาสีแดงๆตรงนี้นะคะ ตรงกลางเป็นอาคารใหญ่เลยนะคะ คือตรงนี้นะคะเป็นอาคารใหญ่ที่สร้างอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเดินออกมาจากตัวบ้านเนี่ย เราจะมองเห็นวิวแบบเนี้ยค่ะ เป็นวิวภูเขา 360 องศาแบบนี้เลย และที่นี่ลมเย็นสบายมากๆ อากาศดีนะคะ ทุกวันเลยเห็นไหม กลับมาต่อค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ บ้านหลังใหญ่ข้างในคือจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมี 2 ห้องโถง ก็คือจะเป็นห้องโถงใหญ่ๆ แล้วก็ 1 ห้องรับแขก แล้วก็รวมถึงระเบียงนะคะ หรือว่าเทอเรส จะมีด้านหน้าทางเข้า 1 ระเบียง แล้วก็ด้านข้างอีก 1 ระเบียง พร้อมกับนะคะจัดสวนรอบบ้าน เทคอนกรีตไว้นะคะ แล้วก็มีบันไดเป็น step ลงนะคะ ช่วงตรงกลางนะคะ จะเป็นระหว่างบ้านหลังเล็กนะคะ ที่เป็นหลังคาแดงๆกับหลังใหญ่ ตรงนี้คือจะเป็นลักษณะคือเป็นบ่อน้ำแต่ก็ถามมันลึกมากไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ เลยทำให้น้ำเนี่ยเก็บไม่อยู่เวลาช่วงหน้าแล้งน้ำมันก็จะแห้งไปแต่ว่าถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำมันก็จะขึ้นมาเยอะมากๆนะคะ บริเวณรอบบ้านหลังใหญ่นะคะ จะมีทั้งศาลามีทั้งฟาร์มไก่นะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้นานาชนิดนานาพันธุ์เลยมีต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ หลักๆที่เราเก็บแล้วได้ผลผลิตได้แบบว่าผลกำไรทุกๆวันทุกๆเดือนนะคะ หรือว่าทุกๆฤดูกาลก็คือจะมีมะม่วงลำไยนะคะ ก็จะเยอะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นมะพร้าว แล้วก็มะละกอปลูกไว้คือมีผลไม้หลากหลายมากๆนะคะ รวมถึงผักสวนครัวถือว่ามีรายได้นะคะ มีรายได้ แต่ก็คือมันไม่พอกับการที่เราจะไปใช้หนี้เนาะ มีศาลาตามมุมต่างๆ ให้เราได้นั่งเล่นรวมถึงตรงนี้นะคะ บ้านหลังนะคะ เล็กๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นหลังคาสีแดง2หลัง แล้วก็หลังคาสีส้มอีก2หลัง ตรงกลางก็จะเป็นศาลาอีก1หลังนะคะ ตรงนี้บ้านพักนะคะก็คือปล่อยเช่าเป็นรายวันนะคะ ถ้ารายวันก็วันละ 500-800 บาท ถ้าเป็นรายเดือนก็ให้เช่าอยู่ 4,000 3-4,000 5,000 อะไรประมาณนั้นนะคะ ข้างในก็จะเป็นห้องนะคะ1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะต่อมาคือจะเป็นต้นไม้เยอะมากนะที่นี่ตามจุดต่างๆจริงๆแล้ววางผังของที่ดินแปลงนี้ดีมากๆเลยตอนนี้โอยังอยู่ด้านหน้านะยังไม่ได้เข้าไปด้านหลังเลยปาเข้าไปคลิปของโอจะกี่นาทีแล้วคะเนี่ย มีน้ำตกด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย น้ำตกเจ้าของก็สร้างไว้ช่วงหน้าน้ำเนี่ยคือเรียกได้ว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะจากตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะถอยไปด้านหลังเรื่อยๆนะความยาวทั้งหมดประมาณนะคะ300กว่าเมตรขึ้นสูงนิดนึงนะกันพลาดนะคะทุกคนไม่รู้ว่าโดรนโอจะไปถึงไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหน้านะคะถ้าสมมุติว่าเราจะขับรถเข้าไปด้านหลัง นะคะสามารถขับรถไปถึงด้านหลังได้เลยนะสังเกตนะคะที่จะเป็นแนวขอบถนนอันนี้คือเราสามารถขับรถได้นะคะ สิ่งปลูกสร้างจะอยู่ช่วงด้านหน้าหมดเลยนะคะ ช่วงด้านหลังก็คือจะมีด้านซ้ายมือนะคะทุกคน ก็จะเป็นต้นลำไยทั้งหมดเลยเห็นไหม มีต้นลำไยมีมะม่วงนะคะที่ปลูกไว้ แล้วก็จะมีถนนนะคะเราสามารถที่ขับรถไปถึงด้านหลังได้เลยมีบ่อน้ำ1บ่อนะคะ ถึงท้ายสุดแล้วค่ะ ท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงด้านหลังคือจะมีคลองมีถนนนะคะที่ดินของเรานะคะเราสามารถที่จะขับรถวนนะคะเข้าได้2ทางจะเข้าจากด้านหลังก็ได้เข้าจากด้านหน้าก็ได้นะคะส่วนด้านหลังก็คือจะเป็นคลองส่งน้ำนะคะมีคลองส่งน้ำมีถนนลาดยางนะคะแล้วก็จะมีถนน คอนกรีตค่ะตอนนี้นะคะโอก็ยังอยู่ท้ายอยู่นะ เมื่อสักครู่โดนขัดข้องนิดนึงนะคะสัญญาณไม่ถึงโอเคไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เรากลับมาแล้ว นี่คือจะเป็นถนนนะคะถนนลาดยางแล้วก็ถนนเลียบคลองนะคะส่วนที่ดินของเราอยู่ฝั่งถนนน่าจะเป็นลูกรังนะเพราะว่าเป็นสีแดงๆประมาณ นี้นะคะ รูปแปลงโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมองเห็นวิวเขาใกล้กับภูเขามากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม เอาจริงๆแล้วนะคะที่ดินของเราเนี่ยเราสามารถขับรถวนได้เลยนะจะวนเข้าจากด้านหน้าออกด้านหลังหรือว่าจะเข้าจากด้านหลังมาออกด้านหน้าก็ได้นะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะการพาชมที่ดินนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพพื้นราบหรือว่าพื้นสูงนะคะก็จะประมาณตามนี้เลยสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เป็นที่ดินที่ถือว่าอยู่ในชุมชนแล้วก็ราคาที่ถูกแสนจะถูกเลยนะคะราคาแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะใครที่คิดว่านะคะ ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนะคะหรือว่าจะซื้อเพื่อการลงทุนอื่นๆหรือจะซื้อเพื่ออยู่อาศัยนะคะทำเป็นที่พักตากอากาศนะคะที่พักอาศัยก็สามารถซื้อไว้ได้เลยนะราคาเพียงแค่ตารางวาละ 1,145 บาทเท่านั้นเองนะคะหรือว่าถ้าเราจะคิดเฉลี่ยออกมานะคะตกไร่ละ 457,706 บาทรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยเหมายกแปลงเป็นราคานะคะ 7,900,000 บาทพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทุกคนจะได้สิ่งปลูกสร้างและที่ดินนะคะตามโฉนดคุดแดงประมาณนี้ไปเลยบนเนื้อที่17 ไร่1 งาน 4 ตารางวาราคาเหมายกแปลงคือ 7,900,000 บาทหรือว่าไร่ละ 57,706 บาทนะคะ จะได้แบบนี้สวยๆไปเลยนะคะ ต้นไม้เยอะมากนะคะ ทุกคนที่ดินพร้อมที่จะเข้ามาพัฒนาได้เลย มองเห็นวิวเขาแบบ 360 องศา การพาชมที่ดินในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ทุกคนสนใจรีบมาดูนะ ขอย้ำว่าเวลาของเราเหลือเพียง 2 เดือนเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ามีความพร้อมรีบเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ โดยรวมของที่ดินและพร้อมสิ่งปลูกสร้างแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาถูกตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ